สวัสดีครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คือถ้ามองเผินๆเนี่ยหลายคนน่าจะคิดว่าเกมนี้ผลน่าจะนอนมาเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูว่ามันจะง่ายแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนซ่อนอยู่กันแน่ คือถ้าให้พูดกันตามตรงเลยนะ ข้อมูลทุกอย่างที่มีเนี่ยมันแทบจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าอาร์เซนอลชนะแน่ ๆ แต่คำถามที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือทำไมล่ะ อะไรที่ทำให้ข้อมูลมันชี้ไปทางนั้นแบบสุดๆ แล้วมันมีมุมไหนบ้างที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ โอเค งั้นเราจะมาไล่ดูกันไปทีละประเด็นแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มจากเรื่องของป้อมปราการและสถิติกันก่อน แล้วค่อยไปดูตัวแปรที่อาจจะพลิกเกมได้ จากนั้นก็จะไปวิเคราะห์กันที่แท็กติกในสนาม แล้วค่อยมาสรุปปิดท้ายครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลย เรามาปูพื้นกันหน่อยว่าทำไมแค่ดูจากหน้ากระดาษดูจากสถิติเนี่ย เกมนี้มันถึงดูเหมือนจะเป็นงานง่ายของอาร์เซนอล เลข สิบสาม นี่แหละครับ นี่คือจำนวนเกมที่ฟอเรสต์บุกมาเยือนอาร์เซนอลแล้วไม่เคยชนะกลับออกไปได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว โห เป็นสถิติที่มันฝังรากลึกมากๆ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงบางอย่าง ที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี่แหละครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ตัวเลข สิบสาม เนี่ยมันไม่ใช่แค่สถิติธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันได้สร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงทางจิตวิทยาขึ้นมาในใจของผู้เล่นทีมเยือนไปแล้ว ลองนึกภาพตามสิครับว่า การจะลงไปในสนามด้วยความเชื่อมั่นว่าจะชนะเนี่ย มันจะยากขนาดไหน แล้วพอมาดูสถานะของทั้งสองทีมนะ โอ้โห ช่องว่างมันยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก ฝั่งหนึ่งคือทีมระดับลุ้นแชมป์ที่ทุกแต้มมีความหมายสุดๆ ส่วนอีกฝั่งเป้าหมายหลักก็คือการเอาตัวรอดในลีกให้ได้ก่อน คือความคาดหวังกับแรงกดดันนี่มันคนละเรื่องกันเลยครับ พอลองมาไล่ดูผลการเจอกันที่ผ่านมาสิครับ มันเห็นภาพชัดเลยนะ พอเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมทีไรอาร์เซนอลมักจะชนะขาดลอยตลอด แต่พอไปเล่นที่บ้านของฟอเรสต์เนี่ย พวกเขาก็แสบใช่ย่อยเหมือนกันนะ เคยสร้างปัญหาให้อาร์เซนอลได้ด้วย เอาล่ะ พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี่ หลายคนอาจจะคิดว่าเกมจบแล้วละมั้ง แต่อย่าพึ่งครับ เพราะในโลกของฟุตบอลเนี่ย มันมีตัวแปรที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งบางทีไอ้ตัวแปรเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ ที่มันพลิกโฉมหน้าของเกมได้เลย คำถามก็คือ มันจะง่ายขนาดนั้นจริง ๆ หรอ เพราะถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิด มันยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างเลยนะ ที่สถิติพวกนั้นมันไม่ได้บอกเรา แล้วปัจจัยที่ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ นี่มันเป็นช่วงต้นฤดูกาล ทุกทีมยังเหมือนต้องจูนกันใหม่อยู่ สอง คือตลาดซื้อขายนักเตะที่ยังไม่แน่นอน ใครจะย้ายเข้าออกเรายังไม่รู้เลย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือสภาพความฟิตของผู้เล่นตัวหลักๆ ปัจจัยเล็กๆ น้อยๆแบบนี้แหละครับ ที่มันพร้อมจะสร้างเรื่องพลิกล็อกได้เสมอเลย เอาละครับ ทีนี้เมื่อเรามีทั้งสถิติที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง กับความไม่แน่นอนที่ก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวตัดสินเกมนี้กันแน่ คำตอบอาจจะอยู่ในแท็กติกในสนามแล้วก็เทรนด์ใหม่ๆของพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับ จุดที่น่าจะไฟลุกที่สุดในสนามแล้วก็อาจจะเป็นตัวชี้ขาดเกมได้เลยนะ ก็คือการดวลกันตัวต่อตัวที่ริมเส้นนี่แหละครับลองนึกภาพปีกที่ความเร็วจัดๆของอาร์เซนอลต้องมาเจอกับฟูลแบ็กของฟอเรสต์แบบซึ่งซึ่งหน้า คือฝั่งไหนที่เอาชนะในการดวลตรงนี้ได้นะ ทีมนั้นก็แทบจะกุมความได้เปรียบของเกมไว้ในมือทันทีเลย และนี่คือตัวเลขที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก รู้ไหมครับว่านี่คือจำนวนประตูทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งมันทำลายสถิติสูงสุดตลอดกาลของลีกไปแบบราบคาบเลย กราฟนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีกครับว่า ค่าเฉลี่ยประตูต่อเกมเนี่ย มันพุ่งพรวดขึ้นมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในฤดูกาลเดียว นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ขยับขึ้นนะครับ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสไตล์การเล่นของลีกเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ล่ะ ก็ตรงนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญ ปรากฏการณ์ Goal Explosion หรือการยิงประตูกันถล่มทลายเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากการทดเวลาบาดเจ็บที่นานขึ้นมากๆ ทำให้แท็กติกจอดรถบัส หรือการตั้งรับลึกที่ทีมอย่าง Forest อาจจะถนัด มันใช้ไม่ได้ผลดีเหมือนเดิมแล้ว คือกองหลังต้องใช้สมาธิสูงขึ้น นานขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เพราะเหนื่อยล้าสะสม โอกาสพลาดง่ายๆ มันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันแล้ว ทั้งสถิติในอดีต ตัวแปรที่คาดไม่ถึง และเทรนด์ของลีก ภาพสุดท้ายที่ออกมามันจะเป็นยังไง ถึงเวลาของบทสรุปและคำทำนายแล้วครับ และนี่คือภาพสรุปความน่าจะเป็นทั้งหมดครับ แม้ว่ามันจะมีโอกาสเกิดเรื่องไม่คาดฝันอยู่บ้าง แต่ตัวเลข เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็บ่งชี้ชัดเจนว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลแบบเต็มๆ ดังนั้นคำทำนายสุดท้ายของเราก็คืออาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอาชนะ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ สามประตูศูนย์ครับ ซึ่งมันก็เป็นสกอร์ที่สะท้อนทั้งความแข็งแกร่งในบ้านของพวกเขา แล้วก็สอดคล้องกับสถิติเก่าๆ ที่เคยเอาชนะคู่แข่งทีมนี้ที่เอมิเรตส์มาได้ด้วยสกอร์ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามว่าให้คิดกันเล่นๆนะครับ แน่นอนว่าสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ สาม แต้มเต็มมันคือความล้มเหลว แต่สำหรับ Forest ล่ะ ถ้าหากพวกเขาแพ้ แต่เป็นการแพ้ที่สู้ได้สนุก สูสีสร้างปัญหาให้ทีมระดับลุ้นแชมป์ได้ตลอดทั้งเกม ผลลัพธ์แบบนั้นจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาได้หรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ